หากจะมีใครนึกถึงประเทศที่มีการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจอย่างร้อนแรงก็คงหนีไม่พ้นประเทศเวียดนามเพื่อนบ้านของไทยนะครับด้วยอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจกว่า 7% ด้วยประชากรกว่า 100 ล้านคนและมีแรงงานวัยทำงานกว่า 35 ล้านคนรวมถึงมีการเซ็นสัญญาทางการค้าเรียกได้ว่ามากเป็นอันดับต้นๆของโลกนอกจากนี้ยังมีการย้ายฐานการผลิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงงานอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีชั้นสูงเช่นโรงงานผลิตชิปโรงงานผลิตโทรศัพท์มือถือโรงงานผลิตคอมพิวเตอร์ย้ายฐานการผลิตไปที่ประเทศเวียดนามนะครับด้วยเหตุผลสงครามทางการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนและด้วยธรรมชาติของประเทศเวียดนามนะครับที่มีความมั่นคงทางการเมืองค่อนข้างมากรวมถึงค่าแรงที่ค่อนข้างต่ำทำให้ถนนในการลงทุนจากนานาประเทศมุ่งตรงสู่ประเทศเวียดนามในช่วงระยะเวลาเพียงแค่10ปีประเทศเวียดนามนั้นไต่ขึ้นมาอยู่ในระดับใกล้เคียงกับประเทศไทยนะครับจากที่เคยคิดว่าน่าจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า50ปีในการที่จะมาถึงจุดนี้แต่เวียดนามกลับใช้เวลาเพียงแค่10ปีเท่านั้น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศเวียดนามในปัจจุบันและภาพจำของเราคือประเทศเวียดนามคือเสือเศรษฐกิจตัวใหม่ซึ่งจะมาแทนที่ประเทศไทยในอนาคตไม่นานนะครับแต่ข่าวจากฝั่งประเทศเวียดนามในช่วงตั้งแต่ต้นปี 2566 ที่ผ่านมาพบว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เราคาดว่าเสือเศรษฐกิจตัวใหม่ของอาเซียนตัวนี้อาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดแล้วนะครับเนื่องจากการลงทุนจากต่างประเทศหรือว่า FDI ลดลงเกือบ 40% ในช่วงแค่ 3 เดือนแรกของปี 2566 เหตุผลหลักนะครับเนื่องจากโครงสร้างทางด้านเศรษฐกิจของประเทศเวียดนามนั้นไม่พร้อมรองรับการลงทุนขนาดใหญ่ หลักๆเลยนะครับก็คือเรื่องของไฟฟ้าประเทศเวียดนามมีปัญหาโรงไฟฟ้าไม่สามารถหาเชื้อเพลิงมาผลิตได้เพียงพอต่อความต้องการในประเทศนะครับประเทศเวียดนามมีความต้องการใช้ไฟฟ้าอยู่ประมาณ 40,000 เมกะวัตต์เพื่อรองรับประชากรกว่า 100 ล้านคนและโรงงานอุตสาหกรรมไฮเทคที่เกิดขึ้นอย่างกับดอกเห็ดแต่โครงสร้างของโรงไฟฟ้าในประเทศเวียดนามนั้น1 ใน 3 มาจากพลังงานจากถ่านหินนะครับซึ่งเราทราบกันดีว่าพลังงานจากถ่านหินนั้นมีราคาที่ถีบตัวเพิ่มสูงขึ้นในช่วงสงครามรัสเซียยูเครนนะครับส่วน option อื่นๆดูแล้วก็ไม่น่ารอดนะครับโดยโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำของประเทศเวียดนามทั้ง 13 แห่งในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ได้มีการปล่อยน้ำเพื่อเร่งผลิตกระแสไฟฟ้ามาชดเชยพลังงานจากถ่านหินนะครับปัจจุบันปริมาณน้ำในเขื่อนเป็นส่วนใหญ่ไม่เพียงพอในการผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วส่วน option สุดท้ายก็คือพลังงานจากโซลาร์เซลล์และพลังงานลมซึ่งประเทศเวียดนามให้ความสำคัญในการผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานสะอาดนะครับอย่างที่เราทราบกันดีว่าพลังงานเหล่านี้ขึ้นอยู่กับสายลมและแสงแดดเอาแน่เอานอนไม่ได้ดังนั้นนะครับความมั่นคงทางด้านพลังงานของประเทศเวียดนามจึงค่อนข้างสุ่มเสี่ยงกันเลยทีเดียว สิ่งนี้เองทำให้โรงงานอุตสาหกรรมในประเทศเวียดนามค่อนข้างร้อนๆหนาวๆพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุตสาหกรรมไฮเทคที่ต้องการความมั่นคงทางด้านพลังงานสูง ก็ได้มีแนวคิดที่จะย้ายออกจากประเทศเวียดนามอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยมองประเทศที่มีความมั่นคงทางด้านพลังงานดีเป็นอันดับต้นๆของอาเซียนก็คือประเทศไทย ไทยเราเนี่ยมีเหตุการณ์ที่ไฟฟ้าดับทั่วประเทศเนี่ยเกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวในประวัติศาสตร์นะครับ ในปี 2521 และหลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับ ประเทศไทยก็ไม่เคยมีเหตุการณ์ไฟดับนานขนาดนั้นเกิดขึ้นอีกเลย เนื่องจากในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาประเทศไทยได้มีการวางแผนทางด้านพลังงาน หรือว่าแผน PDP ไทยนะครับ ในการเพิ่มกำลังการผลิต แล้วก็จัดหาพลังงานเพื่อความมั่นคงของประเทศ สิ่งหนึ่งที่ช่วยยืนยันว่าน่าจะมีการย้ายฐานการผลิตสินค้าไฮเทคออกจากประเทศเวียดนามอย่างเงียบๆนะครับ นอกจากตัวเลข FDI ซึ่งสะท้อนว่าลดลงกว่า 40% นั่นก็คือการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของ Apple นะครับ โดยผลิตภัณฑ์ที่แพงที่สุดนั่นก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์ Mac Pro ได้มีการระบุว่า Product of Thailand Assembly in USA นั่นหมายความว่าผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะครับ ใช้ส่วนประกอบจากประเทศไทยมากกว่า 90% ถึงได้คำว่า Product of Thailand เป็นสิ่งหนึ่งที่นักวิเคราะห์ในต่างประเทศค่อนข้างฮือฮาพอสมควรนะครับ เนื่องจากทุกคนคาดว่าผลิตภัณฑ์ของ Apple นั้นน่าจะใช้ชิ้นส่วนจากประเทศเวียดนาม อินเดีย หรือว่าประเทศจีน แต่กลับกลายเป็นว่าชิ้นส่วนทั้งหมดนั้นถูกผลิตขึ้นในประเทศไทยมากกว่า 90% นั่นสะท้อนให้เห็นว่าอุตสาหกรรมไฮเทคนั้น หรือว่าผู้ผลิตสินค้าไฮเทครายใหญ่ของโลก ได้มีการหันมามองให้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิต และผมเชื่อว่าสินค้าไอทีสินค้าอุตสาหกรรมไฮเทคที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน รวมถึงส่งออกไปทั่วโลกนั้น ส่วนหนึ่งของอุปกรณ์ชิ้นส่วนที่อยู่ข้างในนั้น ผลิตมาจากประเทศไทย ซึ่งมีความมั่นคงทางด้านพลังงาน และมีความพร้อมทางด้านสาธารณูปโภค พร้อมกว่าประเทศเพื่อนบ้านนะครับสำหรับวันนี้จบแล้วนะครับ ใครที่ติดตามช่องของผม ก็อยากให้ติดตามต่อไปนะครับ ส่วนใครที่เข้ามาใหม่ ก็อยากจะให้กดแชร์ กด Subscribe เพื่อรับชมคลิปดีๆของผมนะครับสำหรับวันนี้กับผมขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ